ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เนี่ยวันนี้พามาชมเขาครับ เริ่มทอกแล้วครับเขา ครับให้ให้บน เริ่มทอกแล้วครับอีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยวครับ ก็จะได้เกี่ยวอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน มองนี้ลมครับ มองนี้ลมแห้งมันมันงามผมบ่ได้ถ่ายไว้ ตอนที่ว่าเอากากกาแฟมาใส่ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับปีนี้ ปีนี้ฝนดีครับ ฝนดีพายุเข้าหลายโลครับปีนี้ ซึ่งแตกต่างจากปีกายปีกายแห้งแล้งแห้งครับ ตัวนี้เป็น หน้าหนองครับ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ของผมเป็นข้าวเจ้านะ ผมกินข้าวเจ้า มันจึงย่อยง่ายครับข้าวเจ้า เมื่อก่อนก็กินข้าวเหนียวแหละครับ ไปกินข้าวเจ้ามาก็เลยติดครับก็เลย กินข้าวเจ้ามาตลอดครับ ความสูงของเขา เกือบเพียงหน้าอกผมนะ เลยทองขึ้นมาน้อยหนึ่งเกือบหอหน้าอก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเอง ต้นต้นไผ่ข้าวหลามครับ ผมปลูกไว้ โอ้โหมันจะติดบ่นะ โอ้นี่หญ้าหกแห้งครับ อันนี้ยังมีน้ำอยู่ครับนี่ อันนี้เป็นบักท่านสามรสครับ ผมปลูกไว้ เป็นหน่วยอยู่เด้ บักท่านสามรส เบิ่งเบิ่งมีปลาบ่ในสระ นกบินไปพุ่นครับ สระนี่เลิกครับ เวลานั้น ปลาจะมาวางไข่ มองนี่ครับมองที่ว่าผมถมสระเก่า งามอยู่ครับมองนี่งามแห้งเพราะมันเป็นดิน เป็นดินดากครับ เขามองนี่สีงามแห้ง นี่นะครับ หน้าผมถึงไปพูนครับตรงกันไป หาแถวกกยกขาเพิ่นละครับ งามอยู่ครับปีนี้งามอยู่ ใกล้สิฮอดกกไผ่แล้วครับ ไผ่ข้าวหลาม เป็นจั่งใดน้อ นี่ครับ ปลูกได้ ประมาณสามอาทิตย์ครับ คิดว่าคือสิรอดอยู่ดอกครับ ปลูกไผ่ข้าวหลามกาบแดงไว้ เดี๋ยวพามาชมเขาอีกครับให้ให้ลุ่มครับ ไร่นี่บ่ค่อยงามครับ ไร่นี่ต้นต่ำ ไร่นี่สิเป็นดินทรายจ๋าเลยนะ เพราะว่า ไถหน้าดินออกหลายเทื่อครับ ถ้าบ่ไถออก ไร่นี่มันสิสูงครับ น้ำมันสิไหลลงมาบ่ได้ ทางเทิงพู้นน้ำมันสิท่วมครับ ก็เลยได้ขูดหน้าดินออกหลายครับไร่นี้ อันนี้เป็นคูสาเด้ครับผมมาปลูก ไอ้ ต้นไผ่ข้าวหลามกาบแดงไว้ เฮ้ย แต่ว่าไอ้นี่มันก็ กาบมันเริ่มแดงนะครับแต่ว่ากาบน้อยๆมันเริ่มแดงเอ้า นี่ครับเอ เห็นบ่ครับซูมเดี๋ยวสิซูมมึง นี่ครับนี่ กาบมันเริ่มเป็นสีแดงครับกาบน้อยๆเป็นสีแดงแล้ว ตัวนี้ตัวนี้แทงยอดขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่า ถ้าปลูกต้นไผ่ได้ผลถ้าผมลองปลูกเบิ่งต้นเดียวก่อน ถ้าเกิดมันติดถ้าเกิดว่ามันมันดีเหยื่อมันหลาย ก็จะปลูกเพิ่มครับปลูกปลูกไผ่เพิ่ม แล้วก็จะเฮ็ดนาข้าวเหนียว เฮ็ดข้าวหลามไปขายจั่งซี้นะครับ เป็นการแปรรูป อยากเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับอยากเฮ็ด ธนาคารน้ำก็อยากเฮ็ดครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาครับ เคยปลูกไอ้ ต้น มะคันสามรสไว้หลายต้นอยู่ครับ มันรอดแค่สองครับเพราะว่ายามแล้งมามันแห้งแล้งแรง ปลูกถิ้มไว้บ่ค่อยได้ดูแลมันหรอกครับ ถ้าแบบว่าปลูกดีดีอาจจะได้ผลผลิตดีอยู่ครับ <laughs> อันนี้ต้นบักทันสามรสผมอีกต้นหนึ่ง นี่ครับเห็นผลผลิตปีนี้ก็ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเขาเจ้าเบิ่ง อึ๊บอึ๊บ น้ำหัว น้ำหัวครับ สมพอน้ำมันบกครับ นี่ครับหน้าเขาเจ้า นั่นนี่ก็บ้านเราครับ แต่ว่าเป็นบ้านหลานะ นี่ครับของผม นี่ครับมองรถ ไถไถถม สระเก่าครับ เป็นดินดากแบบงามเลยครับ ย้อนแสง โอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ